สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเป็น EP ที่ 2 นะคะ ปิดงบใน 1 นาทีนะคะ ปิดงบการเงินใน 1 นาที วันนี้จะให้ดูตัวอย่างนะคะงบการเงินที่มีการสร้างไว้แล้วนะคะของบริษัทรับเหมาก่อสร้างบริษัทหนึ่ง ที่บอกว่าการปิดงบเนี่ยสามารถจะปิดได้ภายใน 1 นาทีเนี่ย เป็นหน้าตาเป็นยังไงทำไมถึงปิดได้นะคะ เราจะเข้าไปดูที่งบที่สร้างไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เทรนนะคะ ผู้เรียนยังไม่ต้องเปิดเข้าไปในบัญชีของตัวเองนะคะ อันนี้สำหรับ EP นี้เนี่ยจะให้ดูตัวอย่างทั้งหมดเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับงบการเงินว่างบการเงินเนี่ยถ้าเราปิดแล้วเนี่ยงบการเงินสำหรับบริษัทที่มีการกำหนด Job งานเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็งบการเงินรวมนะคะ ที่สะสมในแต่ละเดือนนะคะ รวมทั้งกระจายนะคะเป็น 12 เดือนอย่างนี้หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเราจะเข้ามาดู งบการเงินก็ต้องเข้าเมนู เข้าได้สองที่นะคะดูได้2ที่ก็คือดูจากการสร้างงบการเงินก็คือเมนู 5.9 นะคะหรือเราจะดูจากรายงานนะคะแล้วก็พิมพ์รายงาน นะคะรายงานบัญชี นะแล้วก็งบการเงินตรงนี้ก็ได้นะคะสามารถดูได้ นะคะทีนี้ถ้าเราจะดูที่รายงานนะคะ เราก็เลือกดูนะคะเมนูที่สร้างขึ้นมาตอนนี้ที่ดิฉันสร้างเนี่ยจะมีงบกำไรขาดทุนเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ย สามงบการเงินนะคะอันดับแรกก็คืองบกำไรขาดทุน อันนี้งบกำไรขาดทุนอย่างละเอียดนะคะงบกำไรขาดทุนอย่างละเอียดก็คือจะเห็นนะคะหน้าตาของงบเนี่ย ทั้งหมดเลยก็คือหมายถึงว่า ในงบการเงินหนึ่งงบเนี่ย มีรหัสบัญชีนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายรายได้เนี่ยอยู่กี่งบนะคะอยู่กี่งบ ก็อยู่กี่ตัวนะคะมี รหัสอยู่กี่รหัสก็จะออกมาทั้งหมดเลย เวลาที่เราเรียกนะคะเรียกงบการเงินเนี่ยงวดบัญชีสมมติตอนนี้ดิฉันจะเรียกดู งวดที่ งวดนะงวดบัญชีก็คือ เดือนของบัญชีนั่นเอง งบที่เอามา เป็นตัวอย่างนี่นะคะเป็นงบของปี 2561 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบเนี่ย1ถึงเดือน 1 ถึงเดือน 12 ก็คือเดือนมกราคม 61 นะคะถึงเดือนธันวาคม 61 นั่นเองนะคะแล้วงวดเนี่ยมกราคม 61 เราเรียกว่างวดที่ 1 เวลาที่เราเรียกงบการเงินเนี่ยเราก็จะพิมพ์เลข 1 ลงไปนะคะเลข 1 แล้วก็ enter อันนี้เป็นการเรียกงบกำไรขาดทุนแบบ periodic นะคะ แบบ periodic พอเราพิมพ์ลงไปปุ๊บ วันที่ของงวดเนี่ยจะขึ้นให้เลยตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือน ก็คือวันที่ 1 เดือน 1 ปี 61 ถึง 31 เดือน 1 ปี 61 นะคะ แล้วเราก็ คลิกเลือกนะคะเครื่องพิมพ์ที่อยู่มุมบนซ้ายนะคะที่เป็นเครื่องพิมพ์สีเหลืองนะคะแล้วกดดูทางจอภาพนะคะ จะเห็นว่างบการเงินเนี่ย เป็นงบการเงินสะสมนะคะ สะสมตั้งแต่ต้นปีซึ่งต้นปีของปี 61 ก็คือ 1 มกราใช่ไหมคะทีนี้เราเรียกดูถึงเดือนมกรามันก็คือจะถึงแค่ 31 มกราคม 61 ก็คืองบเดือนเดียว เดือนแรกยังไม่มีรายได้เลยนะคะจะเห็นว่ารายได้จะแบ่งเป็นรายได้จากการขายนะคะรายได้จากการให้บริการรายได้อื่น ที่เราเห็นเนี่ยไม่เห็นโค้ดบัญชีเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เรียก ให้ออกมาทุกโค้ดเอาเฉพาะที่มีตัวเลขออกมานะคะถ้าเราจะเรียกให้เห็นทุกโค้ดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือให้พิมพ์ทุกบรรทัด ตรงบรรทัดให้ตอบ y นะคะให้ตอบ y ให้ตอบ y ก็คือใส่ตัว y ลงไปนั่นเองนะคะenter นะคะ แล้วก็พิมพ์จอภาพ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้คืองบกำไรขาดทุนรวมนะคะของเดือนมกราคมค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นรายได้มีรายได้อะไรบ้างนะคะก็จะเป็นรายได้จากการขาย รายได้จากการขาย เกิดจากรายได้จากการขายวัสดุอุปกรณ์รับคืนสินค้าหักส่วนลดนะคะออกมาก็จะรวมเป็นรายได้แต่เผอิญเดือนนี้ไม่มีตัวเลขนะคะตัวเลขไม่มีก็เลยยอดเป็นศูนย์นะคะหักรายได้จากการให้บริการ รายได้จากการให้บริการก็มีรายได้ให้จากการให้บริการและรายได้จากการรับเหมาก่อสร้างอย่างนี้นะคะ รายได้อื่นก็จะมีพวกดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ดอกเบี้ยรับกำไรขาดทุนจากการจำหน่ายขายทรัพย์สินรายได้จากการจำหน่ายทรัพย์สิน ส่วนลดเงินสดนะคะไล่มาเรื่อยๆกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราจากการอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรารายได้จากการขายเศษวัสดุรายได้จากการเช่าที่จอดรถ รายได้จากการให้บริการให้คำปรึกษาและรายได้อื่นๆนะคะแต่เผอิญเดือนนี้ยังไม่มีรายได้ก็เลยไม่ออกยอดมา นี้สินค้านะคะต้นทุนขายจะประกอบไปด้วยสินค้าต้นงวดนะคะก็คือพวกวัตถุดิบ ต้นงวดนั่นเองนะคะวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดเนี่ย สำหรับบริษัทนี้จะแบ่งออกละเอียดนิดนึง จะไม่ใช้คำว่าสินค้าสำเร็จรูปหรือวัตถุดิบ คงเหลือต้นงวด เฉยๆแต่จะแบ่งออกเป็น วัตถุดิบ ตามประเภทของวัสดุก่อสร้างเลยก็คือวัตถุดิบคงเหลือปูนซีเมนต์วัตถุดิบคงเหลือสี วัตถุดิบคงเหลือเหล็กอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงวัสดุใช้แล้วหมดไปนะคะรวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ ตัวนี้ค่ะคือบัญชีคุม 1708127.75 เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันเทียบเท่าบัญชีคุมวัตถุดิบนั่นเองนะคะ ทีนี้ วัตถุดิบต้นงวดบวกซื้อใช่ไหมคะซื้อสินค้าก็จะแบ่งออกเป็นซื้อสินค้ามาเพื่อขายอันนี้นะคะเผื่อมีนะคะเพราะว่าต่อไปจะมีให้ดู งบกำไรขาดทุนแบบแยกการขายและก็การบริการออกจากกันรายจ็อบนะคะอันนี้ให้ดูรวมก่อนภาพรวมก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีผลรวมของการซื้อสินค้า การซื้อสินค้าบวกกับสินค้าคงเหลือต้นงวดจะเป็นสินค้าที่มีเพื่อขายใช่ไหมคะ จะมีเพื่อผลิตนะคะแล้วบวกด้วยค่าแรงทางตรง เดือนนี้ไม่มีนะคะไม่มีก็ ยอดเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ โสหุ้ยการผลิตนะคะถ้ามีก็จะออกยอดมาแต่อันนี้ยอดไม่มีนะคะรวมซื้อสุทธิก็จะเป็น จำนวนเงินที่แบบว่าเป็นซื้อนะคะบวกค่าแรงทางตรงบวกโสหุ้ยแล้วก็หักสินค้าคงเหลือปลายงวด สินค้าคงเหลือปลายงวดก็จะเหมือนสินค้าคงเหลือต้นงวดเลยนะคะเพียงแต่ว่าตัวเลขเป็นตัวเลขตอนปลายงวด เห็นไหมคะรวมกันสินค้าปลายงวดมีเท่าไหร่ ต่อไปก็จะเอาสินค้าคงเหลือต้นงวดนะคะ บวกด้วยซื้อนะคะแล้วหักสินค้าคงเหลือปลายงวดเนี่ยก็เป็น ต้นทุนนะคะต้นทุนขายหรือต้นทุนการให้บริการนั่นเอง ต้นทุนการขายหรือการให้บริการเนี่ยหักกับรายได้สุทธินะคะจะออกมาเป็นกำไรขั้นต้น นะคะกำไรขั้นต้นเดือนนี้ไม่มีการขายก็เลยไม่มีต้นทุนกำไรขั้นต้นก็ไม่ปรากฏนะคะค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางยานพาหนะอย่างเดียวนะคะมีค่านายหน้าค่าอะไรพวกนี้แต่เป็นศูนย์ มีค่าใช้จ่ายเดินทางยานพาหนะอย่างเดียวที่มีตัวเลขก็จะออกมาให้ ค่าใช้จ่ายในการบริหารเช่นเดียวกันนะคะมีเงินเดือนละพนักงานรายเดือนอย่างนี้นะคะ ก็มีแล้วก็มีเงินกองทุนประกันสังคมอย่างเงี้ยนะคะมีเท่าไหร่ก็จะออกมาตัวเลขนะตัวที่ไม่มีเนี่ย ในโค้ดอื่นที่ไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะให้ออกมาได้นะคะ ค่าใช้จ่ายสำนักงานอ่ะเดือนนี้ไม่ค่อยมีตัวเลขเรามาดูเดือนที่มีตัวเลขนะคะเดือนที่มีตัวเลขก็คือเดือนสมมติเดือน5นะคะ เราก็ปิดออกไปแล้วก็เข้ามาพิมพ์เลข5พิมพ์เลข5แล้ว enter งวดบัญชีก็จะเป็นวันที่ต้นเดือนเดือน5ก็คือ1เดือน5ถึง31เดือน5ให้ทันทีเห็นไหมคะ แล้วก็คลิก นะคะ ปรินเตอร์แล้วก็จอภาพตกลง แค่นี้งบก็ออกแล้ว นับจริงๆไม่ถึง1นาทีด้วยนะคะ <laughs> นี่คือการออกงบใน1นาทีนะคะที่ดิฉันพูดถึงค่ะที่ดิฉันพูดถึงนะคะเป็นจริงนะคะไม่ใช่แบบว่าเป็นการพูดแบบเป็นวาทะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ออกในไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไปเรียกเป็นวินาทีจะดีกว่านะคะ รายได้จะเห็นว่าถ้ามีรายได้นะคะจากการขายวัสดุใช่ไหมคะรายได้จากการขายวัสดุ แล้วก็รายได้จากการรับเหมาเลยเดือนนี้มีทั้ง2รายได้เลยรวมเป็นเงินเท่านี้บาท 350,000 กว่าบาททีนี้มีดอกเบี้ยรับด้วยอะไรอย่างนี้นะคะดอกเบี้ยรับ มีปรากฏนะคะ1บรรทัดมันก็รวมให้1บรรทัด เสร็จแล้วทีนี้มีค่าใช้จ่ายในการขายมีสินค้าต้นงวดนะคะสินค้าต้นงวด1,700,000 กว่าบวกซื้อนะคะแล้วก็หักสินค้าคงเหลือปลายงวด บวกค่าแรงใช่ไหมคะค่าแรงทางตรงโสหุ้ยการผลิต ออกมาแล้วก็จะเป็น รวมซื้อสุทธิหักสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะก็จะมีต้นทุน นี่ 600,000 กว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรขั้นต้นไม่ กำไรขั้นต้นเนี่ยเป็นขาดทุนขั้นต้นเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะไม่มีการมอนิเตอร์ดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเราขาดทุนขั้นต้นเราไม่รู้นะคะแต่งบการเงินเนี่ยจะมอนิเตอร์ออกมาให้เราได้เลยว่ามีขาดทุนขั้นต้นแล้วนะตอนนี้นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการขายบริหารก็จะตามมา ว่ามีอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเดินทางยานพาหนะเงินเดือนนะคะแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะจะแบ่งละเอียดเลยเห็นทุกโค้ดเห็นทุกรหัสบัญชีนะคะมีตัวเลขไม่มีตัวเลขให้ออกมาก็ได้นะคะหรือถ้าเราอยากประหยัดกระดาษนะคะพวกที่ตัวเลขเป็นศูนย์ไม่ต้องออกมานะคะไม่ต้องแสดงออกมาก็ตรงพิมพ์ทุกบรรทัดเนี่ยให้เอาตัว y ออกนะคะ กด delete y ออกแล้ว enter แค่นี้ก็เรียกงบการเงินได้ภายในไม่ถึง1นาทีค่ะจริงๆไม่ถึงหรอก1นาทีเห็นไหมคะ พอเรียกออกมาตอนแรกอะที่รายได้จากการขายวัสดุอุปกรณ์นะคะที่แบบว่ามันโชว์ยอดบรรทัดที่เป็นศูนย์ด้วยตอนนี้มันไม่ออกมาแล้วมันจะเป็นบรรทัดเฉพาะเท่าที่มีรายได้เท่านั้นเห็นไหมคะ มันก็จะทำให้เราประหยัดกระดาษขึ้นการเขียนงบการเงินเนี่ยเวลาที่เราจะปริ้นเป็น paper print เป็น PDF เราก็อยากจะประหยัดกระดาษอยากประหยัดสายตาเราให้มองขอบเขตที่แบบว่าแคบแต่ว่าได้เนื้อหาก็คือมีตัวเลขหมดเราก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ นี่คือการปิดงบในหนึ่ง อย่าเรียกว่า1นาทีเลยไม่ถึง1นาทีด้วยอ่ะทีนี้หน้าตางบการเงินมันไม่ได้มีงบกำไรขาดทุนแบบรวมอย่างเดียวมันมีงบกำไรขาดทุนนะคะ ที่แยกเป็นเดือนด้วย เห็นไหมคะสังเกตดูตอนนี้เนี่ยจะมีงบกำไรขาดทุนเดือนมกราเดือนเดียว นะคะเวลาที่ลูกค้าชอบถามเราจังเลยบอกว่าออกงบรายเดือนให้ได้ไหม ออกให้แบบทุกเดือนได้ไหม แจงแต่ละเดือนมีกำไรขาดทุนเท่าไหร่เพื่อที่จะได้แบบว่า รู้ว่าสถานะตัวเองตอนนี้ จะเอาไปบริหารเนี่ยยังไงจะรอดไหมอยู่รอดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย งบกำไรขาดทุนที่เป็นรายเดือนจะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้ มันเป็นยังไงทำไมถึงต้องกระจายหลายแบบนี้ทำไม มกราก็เป็นหนึ่งงบนะคะมกราถึงกุมภาก็เป็นหนึ่งงบ เพราะว่าเราต้องการเบรกนะคะเบรกว่าถ้ามกราเดือนเดียวเนี่ยมันก็คือผลรวมมกราอยู่แล้วเดือนเดียวแต่ถ้ามกราถึงกุมภาเมื่อไหร่จะเป็นผลรวมของ2เดือนถูกไหมคะคือมกรากับกุมภา เราอยากเห็นนะคะเราสมมุติเราลองเข้าไปดูมกราถึงกุมภานะคะ ถ้าหากว่าเราเรียกงบเนี่ยมกราถึงกุมภานะคะงวดบัญชีก็ต้องเป็น2ถูกไหมคะเพราะว่าเราเรียกงบ2เดือนใช่ไหมenter ไปนะคะพอ enter ไปเราต้องการออกให้เห็นทุกบรรทัดไหมถ้าต้องการเราก็ใส่ y นะคะใส่ y ลงไป แล้วเราก็เรียกดูนะเรียกดูจอภาพ เราจะเห็นว่ากว้างไปนิดนึงก็ ลดขนาดลงนะจะเห็นว่า มกราถึงกุมภาเห็นไหมคะมกราถึงกุมภาดิฉันขอตึงหัวไว้หน่อยนะคะการตึงงบก็กดชิปแล้วก็กดตัว L นะคะ พอกดชิปแล้วกดตัว L ใช้ลูกศรเลื่อนไปนะคะเลื่อนขึ้นนะคะแล้วเลื่อนไปด้านข้างแล้วแต่เราจะดู ตรงนี้ดิฉันจะประมาณนี้นะคะแล้วก็ enter enter ปุ๊บมันก็จะตึงเหมือน Excel เลยเราสามารถดูได้นะคะก็จะไม่เลื่อน เขาเรียกอะไรไม่เลื่อน ในส่วนที่เราตึงเราฟีดแผนไว้นี่นะคะเห็นไหมเห็นเดือนตลอดทุกหน้าถูกไหมคะ จะเห็นว่าในเดือนมกราเมื่อกี้ที่เราเรียกอะงบมันไม่มีรายได้มันก็โชว์ไม่มีรายได้นะคะส่วนเดือนกุมภาเริ่มมีรายได้เกี่ยวกับขายวัสดุอุปกรณ์นะคะกุมภาก็มาแล้ว มาแล้วผลรวมของมกรากับกุมภาก็จะเป็นผลรวมของ2เดือนถูกไหมคะ เราไปดูบรรทัดไหนที่มีตัวเลขอย่างเช่น เราไปดูบรรทัดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแล้วกันเนาะ ค่าใช้จ่ายนะคะอย่างเช่นเงินเดือนอย่างนี้ใช่ไหมคะเงินเดือนของเดือนมกราเนี่ย 9,300 นะคะของกุมภาก็ 9,300 เหมือนกันบวกกันแล้วเป็น 18,600 อย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นว่าอันนี้คือมกราถึงกุมภาถ้าเราเรียกนะคะ12 เดือนมันก็จะออกมาคอลัมน์มกรากุมภามีนาไปจนถึงธันวาแล้วบวกมกราถึงธันวาให้ด้วย เรามาดูงบการเงิน12 เดือนนะคะ เราก็มาที่รหัสงบเหมือนเดิมนะคะเพื่อจะเรียกงบการเงิน12 เดือน ตอนนี้งบการเงินที่เราจะดูคือมกราถึงธันวา61ตัวนี้งบ12 เดือนก็พิมพ์เลข12ลงไป Enter แค่นี้ก็ปิดงบได้แล้วนะคะก็เรียกงบออกมาดูทางจอภาพได้เลย เห็นไหมคะ คราวนี้จะกว้างนิดนึงฉันก็จะตึงแนวนะคะก็ Shift L เหมือนเดิม กด Shift แล้วกด Shift ค้างไว้แล้วกดตัว L นะคะกดตัว L เสร็จแล้วก็เลื่อนตามที่เราอยากได้เลยค่ะคือให้เห็นชื่อ บัญชีด้านข้างเนาะแล้วก็ให้เห็น เดือนด้านบนใช่ไหมคะได้เห็นเดือนด้านบนจะเห็นว่า สมมุติดิฉันจะพามาดูนะคะค่าใช้จ่ายที่จะมีทุกเดือนนะคะที่จะให้ดูก็คือ ค่าใช้จ่ายของเดือน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินเดือนเห็นไหมคะเกี่ยวกับเงินเดือน เกี่ยวกับเงินเดือนของเดือนตั้งแต่เดือนมกรานะคะไปจนถึงเดือนธันวาเห็นไหมคะมกรา 9,300 นะคะก็คือ กลุ่มจนไปถึงเมษาเนี่ยจะเริ่มเป็น 9,700 แล้วแล้วก็มีกองทุนเงินสำรองเงินประกันสังคมนะคะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาพร้อมทั้งมีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะคะเปอร์เซ็นต์นี้จะเทียบกับยอดขายนะคะจนไปถึงมกราถึงธันวาเห็นไหมคะ ยอดเงินที่รวมกันเป็น 115650 อันนี้แหละค่ะคือเป็นงบการเงินรายเดือนซึ่งเราสามารถดูได้กำไรขาดทุนก็ออกให้รายเดือนนะคะเรามาดู บรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ กำไรขาดทุนสุทธินะเห็นไหมคะ งบก็จะเป็นแบบนี้ ตาแบบนี้เลย กำไรขาดทุนสุทธินะคะทางบัญชี กำไรสุทธิหลังหักภาษีเห็นไหมคะมกราขาดทุนอยู่นะคะกุมภา มีนาเมษานะคะเมษาเริ่มมีกำไรละ เริ่มมีกำไรแล้วพฤษภาขาดทุนอยู่ละ รับเหมาปีนั้นไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็กรกฎา สิงหาก็จะมีกำไรนะคะพอมากันยาก็จะมีกำไรอีกนะคะรวมแล้วตุลาเนี่ยเริ่มขาดทุนอีกพอพฤศจิกากำไรเยอะหน่อยนะคะแล้วก็มาธันวาก็จะเป็นกำไรไม่กำไรละ แต่ผลรวมภาพรวมของทั้ง12เดือนก็ยังมีกำไรอยู่เล็กน้อยนะคะนี่เป็นธุรกิจขนาดไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่แต่ว่าเราเขียนงบการเงินที่ใหญ่มากเราเขียนแบบ <laughs> เต็มที่นะคะเต็มที่ มีทุกอย่างเลยนะคะทีนี้อันนี้คืองบการเงินรายเดือนทีนี้เรามาดูรายจ็อบนะคะงบการเงินรายจ็อบนะคะ งบการเงินรายจ็อบอ้าวสำหรับงบการเงินขาดทุนรายจ็อบเนี่ยตอนนี้แบ่งออกเป็นยังไงบ้างนะคะมีงบกำไรขาดทุนนะคะแบบขายวัสดุอุปกรณ์ อย่างเดียวอันนี้คือของเขาที่มีทั้งการรับเหมาก่อสร้างนะคะการขายวัสดุอุปกรณ์แล้วขายบริการ เราดูรับเหมาก่อสร้างก่อนก็ได้นะคะตรงนี้รับเหมาก่อสร้างงบกำไรขาดทุน จะเห็นว่าจะแบ่งออกเป็นจ็อบนะคะดูตรงนี้ไม่เห็นจ็อบ เดี๋ยวจะพามาดูที่ตรงนี้ดูที่ไส้ของงบเลยนะคะ มาที่รายงานบัญชี มาดูที่บัญชีแล้วก็การสร้างงบการเงินนะคะการสร้างงบการเงินเรียกดูที่นั่นกับเรียกดูที่นี่เหมือนกันเรียกดูที่รายงานกับเรียกดูที่การสร้างงบก็สามารถทั้งสร้างแล้วก็เรียกดูรายงานได้ด้วยนะคะ จะพามาดูงบการเงิน จากการรับเหมาก่อสร้างงบกำไรขาดทุนนะคะรับเหมาก่อสร้าง แยกแผนกนะคะแยกแผนก รับเหมาก่อสร้าง รวมบริการอันนี้ จะให้ดูนิดหนึ่งขอค้นนิดหนึ่งพอดี ค่อนข้างจะมาก อันนี้ยังไม่ใช่เดี๋ยวนะคะงบเยอะมากนะคะเลือกดูตั้งแต่รายการนี้เนาะ ขายบริการ ขอดูหน่อย อันนี้นะคะเป็นจ็อบงานนะคะ เราดูคอลัมน์ที่1ถึง4ตัวนี้คอลัมน์ที่1ถึง4คอลัมน์ที่5ถึง12 1ถึง4ยกตัวอย่างจ็อบงานแรกก็คือจ021จ้างค่าแรงอันนี้คือค่าแรงอย่างเดียวนะคะไม่มีแบบวัสดุอุปกรณ์อันที่2เนี่ยตกแต่งห้อง ตกแต่งเป็นห้องพักสวัสดิการทหารนะคะทีนี้เราจะมาดูงบการเงินนะคะ เราจะดูงบการเงิน เราจะเห็นว่างบการเงินเนี่ยรายได้จากการให้บริการเห็นไหมคะจ021เนี่ยจะแยกออกมาเลยก็คือจ้างค่าแรงอย่างเดียวหรอกกับค่าจ้างตกแต่งห้องพักสวัสดิการเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าเขามีรายได้ในแต่ละจ็อบแยกกันออกมาเลยแล้วก็รวมจ็อบด้วยว่าถ้า2จ็อบเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้จ็อบนะคะเป็นงานจ็อบนะคะไม่ใช่ของทั้งบริษัทนะคะไม่ใช่ของทั้งบริษัท แล้วก็จะแยกเป็นรายได้ออกมาให้เห็นเลยว่าถ้ารายได้เท่านี้เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่นะคะเรามาดูที่ต้นทุน นะคะต้นทุนก็จะมี ต้นทุนเกี่ยวค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่าย ในการ รับจ้างนะคะ ออกมาเป็นกำไรขั้นต้นนะคะออกมาเป็นกำไรขั้นต้นกำไรขั้นต้น เสร็จแล้วก็จะมาหักกับค่าใช้จ่ายขายบริหารแล้วเป็นกำไรสุทธินะคะ ค่อนข้างจะยาว เดี๋ยวดิฉันขอดูอีกงบก่อนนะคะอันนี้คือจ็อบที่เกี่ยวกับงานรับเหมาอีกจ็อบหนึ่ง ที่แบบว่าแบ่งออกมาเลยนะคะว่าจ้างอันนี้เป็นงานจ้างเหมานะคะจ้างเหมาอันนี้ก็จะมีค่าแรงและวัสดุด้วยนะคะวัสดุด้วยให้ดู นะคะ อันนี้จะเป็นจ้างเหมานะคะ รายได้จ้างเหมา รายได้จากการรับเหมาก่อสร้างนะคะไม่ใช่ให้บริการเฉพาะค่าแรงเหมือนเช็คเมื่อกี้นะคะก็กด Shift L ไว้เนาะ จะเห็นเลยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ แยกออกเป็นจ็อบเลย เยอะเหมือนกันนะคะประมาณ10กว่าจ็อบนะคะ รายได้เห็นไหมคะ จะเป็นรายได้จากการจ้างเหมาอย่างนี้นะคะตรงนี้จะเป็นรายได้จากการให้บริการเห็นไหมคะ ก็จะแยกเป็นจ็อบเลยจ็อบหนึ่งกี่บาทล่ะ แยกจ็อบออกมาเลย แยกจ็อบออกมา สร้างบ่อบาดาลนะคะ สร้างห้องพัก สร้าง งานเทปูน จ้างเหมาทำ อะไรนะคะทำถนนทำอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะแบ่งเป็น job ของเขาเลย job หนึ่งคอลัมน์คือหนึ่ง job นะคะหนึ่งคอลัมน์คือหนึ่ง job เสร็จแล้วก็มาหักค่า วัสดุอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ค่าแรงนะคะ ออกมาก็จะเป็น กำไรขั้นต้นนะคะว่ากำไรขั้นต้นของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะกำไรขั้นต้นอยู่ที่เท่าไหร่ พอเป็นกำไรขั้นต้นเสร็จ กำไรขั้นต้นทั้งหมดนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายอย่างนี้นะคะ ก็จะมีให้เห็นด้วย เสร็จแล้วก็จะหักค่าใช้จ่ายในการขายบริหารที่มีนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นกำไรขาดทุนนะคะกำไรขาดทุนสุทธินั่นเอง นะคะ กำไรขาดทุนสุทธิของแต่ละ job แยก job กันไป เห็นไหมคะ กำไรขาดทุนสุทธิทางภาษีเนี่ยค่ะ เป็น job นี่คือกำไรขาดทุนทางภาษีเห็นไหมคะ ในทาง สุทธิทางบัญชีก็มีนะคะ ทางบัญชีอันนี้ พอดีดิฉันเขียนเลยไป เขียนจนไปถึง ถ้าบวกกับค่าใช้จ่ายที่ถือเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้แล้ว จะมีกำไรขาดทุนสุทธิทางภาษียังไงด้วยนะคะ แต่ว่าที่เราเรียนอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่าตรงที่บวกหักเนี่ยค่ะค่อนข้างจะจุกจิกมากเลย เราเอาแค่กำไรขาดทุนสุทธิในทางบัญชีก็พอนะคะ คือกำไรขาดทุนสุทธิหลังหักภาษีก็พอค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราดูภาพรวมแล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่ากำไรขาดทุนสุทธิเนี่ย ถือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายอย่างเงี้ยนะคะ ของยอดขาย ของยอดขาย เราก็ สามารถดูได้นะคะสามารถดูได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือราย job ราย job จะออกเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีทั้งหมดกี่ job เราก็สร้างนะคะสร้างได้ สร้างได้ เห็นไหมที่เราบอกว่าออกงบการกำไรขาดออกงบการเงินภายใน1นาที จริงๆไม่ถึง1นาทีด้วย เห็นไหมคะจะออกงบดุลกันแหละนี่งบดุลนะคะงบดุลก็เหมือนกัน เราจะออกภายในไม่ถึง1นาทีนะคะ นับดูสิคะ1 2 3ถึงไหมดิฉันจะออกให้ดูใหม่ นี่คืองบดุลนะคะ งบดุล นะคะ เริ่มนับตั้งแต่เริ่มปริ้นดีกว่านะคะ ถือว่านี่คือออกงบคลิก1 2 3 4 5ออกแล้ว5วินาทีเองค่ะ เร็วมากเลยเห็นไหมคะนี่คือการออกงบที่เร็วมากเลยไม่ถึง1นาทีนะคะไม่ถึง1นาทีที่จั่วหัวข้อไว้เนี่ย1นาทีน่าจะรวมทั้งงบดุลและงบกำไรขาดทุนใช่ไหมคะเห็นไหมง่ายมากเลย นี่แหละคือผลของการที่เราเขียนงบเสร็จแล้วเราจะได้หน้าตางบนะคะแล้วก็ได้ความรวดเร็วในการออกงบแบบนี้เลยค่ะอันนี้ต้องเขียนนะคะพอเขียนเสร็จเรียบร้อยจะรู้ว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แล้วที่เห็นเยอะๆเนี่ยไม่ได้เขียนเยอะนะคะเขียนแค่ครั้งเดียวแล้วนำไปสร้างหน้าตาแบบอื่นๆเองโดยไม่ต้องสร้างอีกนะคะเราเขียนครั้งเดียวงบเดียวงบกำไรขาดทุนเดียวแล้วใช้กับทุกอันกระจายออกเป็นเดือนๆนะคะสามารถทำได้เดี๋ยวดิฉันจะบอกเทคนิคว่าทำยังไงง่ายมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะบอกแล้วว่า หนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะคะก็จะออกมาเลย เนี่ยค่ะ มาง่ายไหมคะง่ายมาก ถ้าเรานะไม่อยากเปลืองกระดาษนับอัน1 2 3ใหม่นะคะ1ลบไฟล์ออกนะคะแล้วก็ตกลง นะคะแล้วก็จอภาพเห็นไหมคะ ถึง5วิไหมเนี่ย เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ง่ายมากง่ายง่ายจริงๆนะคะง่ายจริงๆ จะเห็นว่างบออกมาหน้าตาแบบดูได้เลยอ่ะใช้ได้นะคะดูได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามาเรียนสร้างรับรองคุ้มมหาคุ้มนะคะสำหรับสำนักงานบัญชี สร้าง template ที่เป็นฟอร์มเปล่าเรียบร้อยนะคะลูกค้าของเราเนี่ยจะมี100งบก็ช่างนะคะสามารถนำงบการเงินนั้นนะคะ ไป นำข้อมูลลูกค้า คือตั้งแค่หัวบริษัทใหม่งบการเงินก็จะติดไปเลยไม่ต้องสร้างอีกเรียกว่าสร้างครั้งเดียวเนี่ยขยายออกเป็น12เดือนไม่พอทำงบการเงินรายจ็อบได้ไม่พอนะคะยังสามารถนำไปใช้ได้เป็นร้อยๆบริษัท พันๆบริษัทเลยเรามีเท่าไหร่เราใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับ จ็อบงานน่ะที่แบบว่ามีปริมาณมากเพราะว่าในส่วนของ Express แล้วเนี่ยโอเคถึงจะบอกว่าสร้างได้ คอลัมน์ไม่มากแต่ว่าก็สามารถสร้างได้หลายหลายโฟลเดอร์นะคะไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นสร้างได้ครบแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะง่ายมากเลยอ่ะ ง่าย นะคะสร้างครั้งเดียวสร้างแค่ครั้งเดียวนะคะใช้ได้เป็นร้อยๆบริษัทนะคะจำคำนี้ไว้ดีเดี๋ยวดิฉันจะบอกว่าใช้ได้ยังไงนะคะในวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้จะขอจบแค่เรื่อง present เกี่ยวกับงบการเงินนะคะที่สร้างแล้วหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ใช้ได้ยังไงนะคะใช้ได้ยังไงนี่คือบริษัทตัวอย่างนะคะส่วนครั้งหน้าเนี่ยจะเอาบริษัทจริงเนี่ยมาเริ่มสร้างกันต่อนะคะครั้งนี้ต้องขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนถ้าหากมีคำแนะนำใดๆหรือว่ามี คำถามไหนที่อยากจะสอบถามก็รบกวน คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะคะจะเข้ามาตอบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ